สวัสดีครับผมเจอกันอีกเช่นเคยกับ eFootball สองพันยี่สิบสี่ นะครับ วันนี้ก็ผมมีคาโรมิโตมะนะครับผม เอ้ยไม่ใช่สัตว์กูพูด ทาคุมะมินามิโนะครับผม เออ เออกูไปมิโตมะเฉยเลยครับวันนี้ครับผมมีมิโตะเอ้ยมินามิโนะนะครับผม สไตล์เป็น roaming flag นะครับ อ่านถูกป่าวะช่างมัน นี่ครับค่าพลัง ครับแล้วก็ skill ครับตามนี้ โอเคครับเราไปดูในเกมดีกว่านะว่า มินามิโนะของเราจะได้ยิงได้ assist ได้ส่งหรือเปล่านะเราไปดูในเกมดีกว่านะ มาครับตอนนี้อยู่ในเกมละ ออตลิจะมาดีกับไลท์สลิบอล ที่สกิเนีย ขาลอดไปเลยครับมินามิโนะ อ้าว วันนี้อาจจะเล่นไม่ค่อยตึงเท่าไหร่ครับผมเพราะว่าผมไม่เล่นนานเลยนะ ที่เห็นลงไปคลิปสองคลิปเป็นคลิปเก่านะผม ไม่ผมก็พูดไปงั้นแหละ เออได้ยิงเลยว่ะสุดยอด มินามิโนะกูยังไม่ทันทำอะไรเลยกูยิงแล้วครับผม คลิปนี้อาจจะกากนะครับผมเพราะว่าผมถ่ายตอนดึกนะแบบโคตรง่วงนอนครับตอนนี้ ใครถามว่าทำไม มึงไม่ถ่ายตอนกลางวันวะ ว่าผม ไม่มีเวลาครับผมเลยถ่ายตอนดึกนะ กว่าจะตัดเสร็จดีครับผม ก็อัพคลิปประมาณ ตอนนี้เป็นตอนเช้าของวันที่สิบหกนะครับผม แหมทุกคนก็ อาจจะไปโรงเรียนกันแล้วนะ ก็ใครเปิดเทอมแล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะผมว่า ผมเปิดโรงเรียนแล้วครับพี่ พี่เปิดโรงเรียนแล้วครับน้องอะไรอย่างงี้ก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับ โอเคครับบริการ มาที่สตองโดเคลียร์ไปครับดีบี้ มินามิโนะ แทงมาดีบี้ ดีบี้ก็ไม่ต้องห่วงครับเรื่อง speed นึกว่ารถมอเตอร์ไซค์ห้างอยู่แล้ว บอลเตอรี่จ่ายมาโอ้โหไม่ได้วะ ไม่เป็นไรครับเราไม่ซีเรียสครับผม มาเตอุสให้มาโอกาฟอร์ขวาไป ดีบี้แทงมามินามิโนะซัดหลอดม่วงจังหวะนี้เซฟ บาโลซ้ำไปครับสุดยอดครับผม อย่างน้อยได้ยิงมากนะผมมินามิโนะเรา ดีนี่อันนี้ผมรู้สึกว่ามันดีกว่าร่างที่ผมเคยเล่นไป เมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วนะผม ร่างนี้ผมรู้สึกว่ามันน่าจะดีกว่านะ ตามความรู้สึกผมนะ ทุกคนอาจจะแบบ คิดคนละแบบครับผม คนเราคิดไม่เหมือนกันครับ ดีบี้มา ส่งให้มินามิโนะแล้ว แทงช่องไปเลย เอาแล้วนี่ยิงเฉยครับมินามิโนะเรา สุดยอดครับ ทำไมมันง่ายขนาดนี้วะ ผมเอาทีมผมเก่งไปหรือว่าทีมเขากากเกินนะผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ เอ้ย ซิลบาไม่มาดิเคไล อ่าเดนเต้ ให้มาแล้วได้ได้ยิงละ โอ้โหเดียบี้ไม่ทันครับ มาทุดโอ้กำลังหาวเลยอะไรวะ สกิเนียให้มา มาจุดมาเดียบี้นี่คือเดียบี้ล็อกหลอกไปครับ ทิสตองโดทิสตองโด ดิไลมา มาทุด มาทุด ไม่ได้ครับเดียบี้ ได้ครับ มามาทุดมาอย่างนี้ส่งมา ได้โมงยิงไหม โอ้โหไม่ได้ครับ โอกาฟอของเรา ดีเขียนไล่มาที่โดมมาลาเคิล ดีเขียนไล่มาอีกที โอกาฟอ ไปครับมินามิโนะ โอ้โหไม่ได้ปะ ไม่เป็นไรครับเราไม่ซีเรียสครับผมเรานำสามศูนย์อยู่แล้ว
Has been indicated.
เลวานทิสตองโด ครับตัวสองโอ้โหเป่าจบกันแรกไปนะโอเคผมเราไปดูข้างหลังต่อเดียวกันนะว่าทีมเราจะได้ยิงเพิ่มหรือว่าทีมเขาจะกลับมาแก้เกมได้นะครับผม ครับตอนที่ข้างหลังนะ แม่งเปลี่ยนใครลงมาไว้สา เอาละโอเดกาดหลุดมาผมจะปล่อยเขายิงเลยนะโอ้โหอะไรวะ คาร์ลอส มาครับสายมาที่มินามิโนะไม่ถึงครับซูซูกิ ซูกิ จี เอส เอ็กซ์ ดิสตองโดทันครับ ไปอ้าวโอกาฟอร์ลืมบอล ลืมหน่อยอ้ายขอกลับมาเอา แทงให้มินามิโนะแล้วกัน ไม่ได้ครับไม่เป็นไรครับ วันนี้เราไม่เล่นแบบจริงจังมากครับผมเล่นชิวๆครับ เดะฮะมินามิโนะมาอย่างนี้ขอเลี้ยงเดี่ยวเลยแล้วกัน โอ้โหให้ดูจังหวะการยิงการจบสกอร์อะไรอย่างนี้นะ วันนี้เห็นได้ชัดแล้วมินามิโนะ โอ้โหสุดยอดจริงๆครับ เราจริงเยอะแล้ว ช่วงนี้อาจจะแบบไม่ค่อยแบบได้ทำคลิปลงเกือบทุกวันนะผมว่า อาจจะไม่แบบทำคลิปลงทุกวันเหมือนแต่ก่อนนะเพราะว่าช่วงนี้มันก็เปิดเทอมแล้วนะ ก็ไม่ค่อยมีเวลาครับผม แต่ว่าอยู่บ้าน ส่วนมากตอนปิดเทอมมันอยู่บ้านไม่มีอะไรทำไงครับผมแต่ว่าเปิดเทอมแล้วเวลาก็ไม่ค่อยมีครับผมต้องใช้เรียนใช้ ออกกำลังกายครับผม นะครับ ดีบี้ ติดซาวิครับ แทงมาโอเดกาด ช่วงนี้อาจจะเป็นแบบลงคลิปแบบอะไรวะ สองสามวันครั้งนะผมอาจจะไม่ลงทุกวันนะ หรือว่าจะเป็นแบบวันเว้นวันอะไรอย่างเงี้ยนะผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะผม ก็คือแบบว่าวันไหนที่ว่าว่างผมก็ลงนะ วันไหนที่แบบว่าไม่ว่างผมก็ไม่ลงนะผมต้องขออภัยทุกคนมาณที่นี้นะครับ สำหรับใครที่รอติดตามดูคลิปผมนะ ต้องขอบพระคุณมากนะครับผม ที่เป็นกำลังใจให้กันมาตั้งนมนานนะผม เมมิโนะให้มาคาร์ลอส ปั่นนี้นะครับปิ้ว ไปครับแฮตทริกครับมีนามิโนะไอ้สัสแฮตทริกเฉยเลย เป็นแบบนักเตะคนแรกวะเนี่ยที่ผมเอามาเล่นให้ดูแล้วแม่งแฮตทริกให้ดู น่าน่าจะเป็นคนแรกครับผมที่ว่าแฮตทริก ในคลิปผมนะ ประมาณร้อยกว่าคลิปนะผม เป็นคนเดียวเลย ครับมินามิโนะเป็นคนแรกและคนเดียว ในบรรดาร้อยกว่าคนนะผมที่ผมเคยมาเล่นให้ดูนะ ถึงป่าวะไม่ถึงเก้าสิบกว่าครับหรือไม่ถึงเก้าสิบป่ะ ไม่มั่นใจครับผม โอ้โห อิกุระ เขาเซฟนะ แต่ผมยอมใจเขาจริงๆนะโดนห้าลูกแล้วแบบไม่กดออกครับผม บางคนแม่งสองลูกแม่งก็กดออกแล้วต้องชื่นชมพี่คนนี้จริงๆนะเดี๋ยวท้ายคลิปผมให้เครดิตครับผม ต้องขอบพระคุณมากครับหกลูกนั่นแหละ อันนี้ผมผมไม่เล่นกับบอทนะผมเล่นกับคนนั้นแล้วผมกด อันนี้ให้ดูนะผมกด stop ให้ดูนะ นี่อันนี้ก็คือแบบ เล่นกับคนนะผมมีจับเวลามีอะไรตามปกตินะ เออ ไม่เล่นกับบอทนะผม ถ้าพี่แบบเขาเปิด YouTube แล้วมาเจอช่องผมก็ ขอบพระคุณด้วยนะผมคุณพี่ ครับโอกาฟา แทงมาแล้วซูซูกิ เนม่า
Four added minutes has been indicated.
อ่ะผมจะให้รางวัลพี่เขาด้วยการ ยิงผมสักลูกแล้วกัน เอาพี่เอาเถอะพี่ เออสุดยอดครับพี่ ขอบคุณมากครับพี่ชาย ที่ช่วยให้ผมมี ทำสกอร์ได้หกลูกแล้วก็มินามิโนะผมแฮตทริกนะครับ ซูซูกิ แทงมาเนม่า จบไปก่อนนะผมโอเคผมคลิปนี้ ก็บทสรุปเลยก็คือมินามิโนะของเราก็ ยิงคมยิงแรงนะผมแต่ผมไม่รู้เหมือนกันนะผมเพิ่งเอามาเล่นแมตช์แรกนะครับผม ใครที่ลองเล่นมาเยอะๆแล้วก็เอามาคอมเมนต์บอกได้นะผม ต้องขอบคุณคุณพี่คนนี้ด้วยนะครับ ที่ อนุเคราะห์ในการทำคลิปนี้นะผมโอเคผมคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าผมจะเป็นคลิปแล้วต้องขอคลิปคอนเทนต์กันเหมือนเดิมนะครับ